สวัสดีค่ะเนาะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีตอนเช้าๆสิบโมงเช้านะคะเนาะเมื่อนี้ถือโอกาสดีจะพาไปจอบเบิ่งหน่อไม้บ่มีกอริมรั้วข้างบ้านคือเก่าค่ะหน่อไม้บ่มีกอนะเนาะค่ะเนาะหลังจากอ่าเก็บมาสองสามมื้อเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นถอดหน่อแทงยอดออกมาอีกบ่มามาตามกันไปเลยค่ะ ตามแม่บ้าน ตามแม่บ้านไปจอบเบิ่งหน่อไม้เนาะค่ะเนาะปะเดินเดินไปนำกันเนาะค่ะเนาะกะพามาจอบเบิ่งอ่าบรรยากาศรอบๆหน้าบ้านก่อนค่ะ รอบๆหน้าบ้านของแม่บ้าน in ยู เอ ค่ะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ บรรยากาศตอนสิบโมงเช้าแดดกำลังจ้าเลยค่ะ แดดกำลังจ้าวิวกำลังสวย นกร้องเจียวจ้าวค่ะ บรรยากาศดีแท้หลายค่ะเว้าหลายย้ายห้างปะตามกันไป นู่นค่ะ นู่นค่ะนู่นค่ะ เบิ่งมือแม่ปางเนาะค่ะเนาะเบิ่งมือแม่บ้านนู่นค่ะอ่าหน่อไม้บ่มีกออยู่พุ่มไม้อ่าสุดหินสุดรากทางนั่นล่ะค่ะ พี่น้องค่ะปะไปกันเลยนะน้องณลินน้องณลินถอนหญ้าปะอ๋อ You wanna show what you have? That's nice.
What is it?
Weed lovely ต้นหญ้าลูก ต้นหญ้า ต้นหญ้าป้าไปกันเลยค่ะ พี่น้องค่ะ
I found some treasure too.
โอ้น้องณลินเพิ่นหาเพิ่นว่าเพิ่นได้อันเนี้ยค่ะ
A bird.
ได้ขนนก Let's see again, darling.
You have to find the bird that had this.
อ๋อ ได้
It just shedded. It just sheds.
โอ้
It sheds.
อือหือ Good.
A long time ago, these were in pillows.
โอ้
The real, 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 real.
แต่โดนๆตะกี้แตะกอนขนนกมันอยู่ในอ่าหมอนเด้อค่ะ นางว่าโอ้ยเนาะฝรั่งน้อยป้าป้าตามไปพุ่นละค่ะโขดหินสุดพุ่นละค่ะมองหน่อไม้บ่มีกอนะคะเนาะป้าไปกันเลยเอาหลายย้ายห้างกันเนาะบ่ได้เบิ่งจักเทื่อหลังหน่อไม้ป้าไปกันเลย Look at daddy over there. บรรยากาศกำลังสวยงามเลยค่ะมื้อนี้ค่ะพาเบิงพาชมบรรยากาศรอบๆบ้านแล้วก็สิพาไปเบิงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะว่าออกหน่อยังเนาะค่ะเนาะบ่ค่ะ บรรยากาศท้องฟ้ากำลังสวยงามเลยค่ะ เบิ่งค่ะ ปุยนุ่น ปุยนุ่น เมฆเนาะค่ะเนาะก้อนเมฆคล้ายๆปุยนุ่นนะสองพ่อลูก พ่อณลินก็เฮ็ดงานอยู่บ้านมาหลายเดือนแล้วค่ะ ตั้งแต่ปุ่นละค่ะ ตั้งแต่วิกฤตแรกๆนะคะณเวลานี้ก็ยังเฮ็ดงานอยู่บ้านอยู่ค่ะ เบิ่งเอาพี่น้องค่ะ บรรยากาศตอนสิบโมงเช้าเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีหลายค่ะ รอบๆบ้านคือเก่าค่ะ รอบๆบ้านค่ะ จะไปอ่า วีเคชั่นทางใดก็ลำบากค่ะ เพราะว่าเรามีลูกน้อยเนาะค่ะเนาะ กะป้องกันลำบากก็เลยบ่อยากไปค่ะ วางแผนว่าจะไปอยู่ค่ะ ยังคิดอยู่ ยังคิดอยู่ค่ะ เพราะว่ามันก็มีลูกเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่มีลูกไปไสไสมันก็ง่ายได้พี่น้อง บรรยากาศตอนสิบโมงเช้าเป็นจั่งใดคะทางอเมริกานะคะสวยงามเลยทีเดียว
That. Where are the orange dots? Where are those orange dots? Where'd you Do you have any idea what this feather is? I've started another collection of feathers. I like feathers.
มามาค่ะพี่น้องเว้าหลายแล้วเนาะ เดี๋ยวปางก็จะพาย่างเข้าไปพุ่นละค่ะหม่องกอหน่อไม้พุ่นละค่ะ ตามกันไปตามกันไปซ่าๆเนาะค่ะเนาะเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปจอบเบิ้งเนาะค่ะเนาะหลังจากเบิ้งวิวหน้าบ้านแล้วก็จะพามาเบิ้งนี่ค่ะหน่อไม้แต่บ่เก็บเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะไปตามกันไปค่ะบ่มีกอมีแต่พุ่มค่ะหน่อไม้บ่มีกอหน่อไม้พุ่มค่ะโอ้ยเนาะเนี่ยค่ะพี่น้องมาถึงแล้วมาจอบเบิ้งเนาะค่ะเนาะปางก็จะคือบ่ได้พาเก็บดอกเด้อค่ะเพราะว่ามื้อนี้อ่าพาเบิ่งวิวหน้าบ้านเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะค่ะเนาะเพิ่งอ่าเบิ่งวิวเบิ่งวิวหน้าบ้านแล้วก็มาเบิ่งอ่าหน่อไม้กันว่ามีบ่ถ้ามีก็จะพามาเก็บอ่ามื้ออื่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเพิ่นมีเนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นแตกยอดแทงหน่อออกมาเนาะค่ะเนาะเนี่ยแหละค่ะหน่อไม้บ่มีกอแถวนี้ค่ะ ขึ้นไปบนโขดหินนี่ค่ะเนี่ยก็มีพอได้แย้งอยู่ค่ะ โอ้ย โอ้ยเนาะพี่น้อง พี่น้องค่ะเบิ่งเอา เพิ่นก็ได้แท่งขึ้นมาอยู่ค่ะ แต่ว่าคือเก่าล่ะค่ะหน่อน้อยๆคือเก่าล่ะค่ะหน่อน้อยๆคือเก่าแล้วเนาะเนี่ย ปอกเอามาอ่าลวกกินแซ่บเด้อพี่น้องค่ะปางชอบ เนี่ยค่ะ โอ้ย ปางพ่อเขียดน้อยปางก็จะเอาไปให้น้องณลินแน่จักโตพุ่นนะหาเอาตัวใหญ่เด้อแม่พุ่นนะปางก็จับเอาตัวนึงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยแหละค่ะพี่น้อง ป่าหน่อไม้บ่มีกอกะ ยังทันได้หลายค่ะ แทงยอดขึ้นมาอยู่ค่ะ แต่หน่อบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะแทงออกมาแบบน้อยๆน้อยๆจังสิเก็บบ่ได้ค่ะ จอยแห้งค่ะหน่อจอยหน่อลีบแห้ง หน่อจอยหน่อลีบแห้งบ่คือเจ้าของอ่าหน่อไม้ เจ้าของอ่าหน่อไม้บ่มีกอตรงคักค่ะ ทั้งตรงทั้งอ้วนคักหลาย
Hey, Mommy, a chipmunk was near me.
โอ้ย ปางตกใจน้องณลิน
You know what? She, chipmunk was near me.
โอเคเกิด
I thought.
โอ้ย แค่นี้แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาไว้ทำมาเก็บมือใหม่เนาะค่ะเนาะให้เพิ่นออกหน่อหลายๆก่อนจังมาเก็บเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กำลังแทงค่ะกำลังแทงขึ้นมาค่ะ